มา นี้ จบ ปับ เต็มใบเลยฮะ ครับเรามาดูครับผมในไม้ต่อไป ไม้เมื่อกี้ผมสง่าแสงได้แต้มไม้นี้มีสิทธิ์โยนแก่นเลือกระยะเล่น แล้วก็จะขึ้นมาคุมโซนก่อนครับ เอาครับพี่ช้างพิจิตรครับลูกนี้ เข้ามา จบมา ตึบ โอ้โหเอาครับคุมโซนได้ดีเลยทีเดียวครับผมใบนี้ เอาครับลูกนี้ครับ มือขึ้นของ พี ดับเบิลยู ครับเข้าวงมา จบครับตึบลูกนี้ขึ้นมาคุมโซนได้ดีครับผมแล้วเก็บหนึ่งแต้มในสนามให้กับทีมไปได้ เอาครับเรามาดูครับผมน้องที่ ลูกนี้เดินไปที่วงครับตีโดนรับหนึ่งครับ ตีติดรับสอง เข้าวงมา นี้ จบ ปับ เต็มใบเลยฮะ slow motion ไม่มีด้วยนะครับผมนะ เอาครับสองแต้มในสนามครับ เป็นของทางด้านสง่าแสง เอาครับเรามาดูครับลูกนี้ครับ พี ดับเบิลยู จะขึ้นคุมโซนอยู่ตรงไหนฮะ จบครับ ตึบโอ้โหแล้วไปจุดตกไม่ดีฮะ โอ้โห น่าจะเสียอยู่หนึ่งน่าจะเสียอยู่สองแต้มอยู่ครับผม โอ้โหไล่ได้ทุกใบแล้วนะครับตอนนี้ เข้ามา ตึบ มาเปลี่ยนใบสุดท้ายครับผม ใบที่สองนี่ไป drop ลงหัวฝ่ายตรงข้ามนะครับ เอาครับน้องทีครับตีโดนรับสอง ตีติดรับสามครับลูกนี้ เข้ามา ลูกนี้ จุก บับ น้องทีนี่จัดหนักให้ทุกใบเลยฮะ โอ้โหหนักๆทุกลูกเลยครับผม ลูกใครฮะ อืม งงลูกแล้วนะครับตอนนี้ เอ้าตอนนี้ลูกของทางด้าน พี ดับเบิลยู ได้แต้มอยู่เหรอครับเนี่ย โอ้ย เอาครับลูกนี้ขึ้นมาเปลี่ยนฮะ แสดงว่าลูกบนลูกนั้นเนี่ยเป็นลูกของทางด้าน ทีมของ พี ดับเบิลยู นะครับ ผมน่าจะมองลูกผิดนะครับ เอาครับพี่ใบครับน่าจะขึ้นมาเก็บแต้ม เข้ามา จบมาตึบ ลูกนี้พี่ใบขึ้นมา เปลี่ยนนะผม อะไรหนึ่งแต้มในสนามไป เอาครับเราดูครับผมลูกนี้ พี่ช้างพิจิตร จบมา ตึบ ลูกนี้ขึ้นคุมโซนได้ดีแล้วเปลี่ยนเหมือนกันนะ เอาครับลูกนี้ครับจะทำยังไงครับพี่ใบ เหลืออีกสองใบในมือ จบ ปับต่ำครับผมใบนี้ แล้วลูกนี้หลุดอีกครับโอ้โห เอาครับลูกนี้ครับทางด้านทีมของ สง่าแสงเนี่ยน่าจะได้อยู่หนึ่งแต้มแล้ว ลูกนี้ครับน้องทีครับจะขึ้นเก็บแต้มที่สองได้หรือเปล่าครับ เข้ามา ตบโอ้โหต่ำเยอะครับผมน้องที ได้แค่หนึ่งแต้มเท่านั้นครับผมในไม้นี้สกอร์เลื่อนเป็นหก ต่อศูนย์